สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันคลิปแรกนะคะสำหรับเต็นท์ บี เค เค Car และ ที เค Car นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะพามาชมรถที่ร้านนะคะ สัก สองถึงสาม คัน แต่ว่าก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อหนิงนะคะ หรือเจวีด้านะคะ ส่วนคนที่นั่งเสื้อดำนั้น เธอ เธอชื่ออะไรอ่ะ
สวัสดีค่ะปูเป้ บี เค เค ค่ะค่ะ
เจโซเฟียค่ะ
โซเฟียลา
ก็ก็นะคะ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะมาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการจัดไฟแนนซ์นะคะว่ายากง่ายยังไง แต่ขอบอกเลยนะคะว่ามาจัดไฟแนนซ์กับเรานะคะ ถึงเราจะเป็นเต็นท์ไม่ใหญ่มากนะคะ แต่เคสยากหรือเคสอ่อนยังไงเราเอาอยู่ค่ะ ขอบอกเลยลูกค้า แบบที่เราคิดว่าเฮ้ยยากว่ะเคสนี้แม่งโคตรยากเลย จัดผ่านเฉยอ่ะแล้วลูกค้าแบบใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะเคสนั้นอ่ะเธอ
ศูนย์บาทค่ะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
มาเรามาดูกันว่าเราทำยังไง
อ่าฮะอ่าฮะ
มาค่ะพี่เป้
ค่ะ
เคสนั้นพี่เป้แชร์สิ พี่ที่อ่าจัดมาด้าสองใช่ใช่เคสนั้นอะที่แบบหนูบอกกับพี่ว่าไม่ผ่านหรอกยังไงก็ไม่ผ่านอะเธอเอาจบยังไงเคสเนี่ย
มีทวีห้าศูนย์ใช่ไหมคะ ผ่านค่ะ จบเลยค่ะมีไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะมีใบแค่ใบทวิห้าศูนย์
บัญชีก็ไม่ได้เดิน
บัญชีก็ไม่ได้เดินค่ะเงินเดือนแปดพันสามารถออกรถได้นะคะกับเซลล์พี่เป้นะคะ
ลูกค้ามีเครดิตไหม
ไม่มีเคค่ะ
เธอทำจบได้ยังไงอะ
จบค่ะขายหญ้าขายปลาเผาพี่เป้จัดมาหมดแล้วค่ะขอแค่มีอะไรแล้วมาปรึกษากันเนาะ
แล้วตอนนั้นเราจัดนานไหมเคสนั้นอะ
ของพี่เป้นะคะแบบว่าช้าสุดก็คือเจ็ดวัน
ไหนเธอเล่าซิว่ามันเป็นยังไงเคสนั้นอะ
เคสนั้นเหรอคะก็คือเอ่อทำงานอบตค่ะทำงานอบตเป็นคนทำสวนเป็น
ไม่ได้เป็นพนักงานประจำด้วยเนาะไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนตาคุดนะ
ไม่ได้เป็นพนักงานประจำ ไม่มีหนังสือรองเงินมีแค่ใบทวิห้าศูนย์อย่างเดียวค่ะสามารถออกรถภายในเจ็ดวัน
มีค้ำไหม
มีค้ำหนึ่งคนค่ะเงินเดือนแปดพันบาท
โอ้โห เอาจบอ่ะคุณ คิดดูไปที่ไหนไม่ผ่านไม่มีใครรับ มาหาปูเป้
โซเฟียค่ะ
<laughs> จบเฉย
จบ
นี่ นี่ขายรถมาแบบห้าหกปีได้แล้ว ยังไม่เคยเจอเคสแบบนี้ผ่านอ่ะ เย่เย่เย่เป้เอาจบคุณ
จบค่ะ
ไม่ได้จบชีวิตเซลล์นะ ลูกค้าจบแล้วได้รับรถจริงๆ คือของเราอ่ะอยากบอกว่าจะยากจะง่ายหรือแบบเราคิดว่าไปถามเต็นท์อื่นมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วทางมันลิบหลี่มาก ทักมาหาเราก่อนเราหาทางออกให้คุณได้ แต่ว่าแต่ว่าขออย่างเดียวนะ อย่าติดแบ็คลิสต์แล้วก็อ่าอย่ามีแท็กซิ่ง
มีอะไรให้มาคุยกัน
ใช
มี่ อะไรมาคุยกันตรงๆเลยหาทางออกให้ได้ทุกเคสค่ะ
เนี่ยเยเป้หาทางออกให้หลายเคสแล้วแต่ไปออกรถกับที่อื่นนะไม่ได้
เธออย่าหาพูด
มีเคสอื่นอีกไหมพี่เป้
ก็มีนะเคสยากๆของพี่เป้อะอ๋อเคสเป่าแซกโซโฟนไงคะที่แปดริ้วค่ะฉะเชิงเทราบ้านเจเป้เอง
น้องนุกน้องนุก
น้องนุค่ะ
คู่ขาเจเป้ไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่เป็นเด็กอะไรนะแต่แต่สีกันสีกันชอบยืมตังค์
น้องน่ารักค่ะรับรถไปยืมตังค์ด้วยค่ะพี่เป้ รับปรึกษาทุกเรื่องค่ะเรื่องเงินอย่าทักหาพี่เป้เนอะ
เพราะบางทีพี่เป้ก็
พี่เป้ก็ช็อตค่ะ
แล้วน้องนุกเป็นยังไงคะพี่เป้
น้องนุกนะคะออกรถเอ่อวิโก้ของพี่เป้ไปนะคะปีสิบเอ็ดนะคะราคาสามแสนสามเป็นแค่คนเป่าแซกโซโฟนนะคะ แล้วก็ขายในออนไลน์นะคะพี่เป้ก็เอ่อดัน
ไม่มีหน้าร้าน
ไม่มีหน้าร้านค่ะ
เดินบัญชีแบบน้อยมาก
เดินบัญชีน้อยมาก
นี่ช่วยกัน
มีแค่การที่แบบ เอ่อขายขายขาย
ไม่เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราใครอยากรู้ว่าเคสนี้ผ่านได้ยังไง ทัก inbox มานะคะไม่บอกออกสื่อนะคะ
เป่าแซกโซโฟนนะคะ
เพราะเดี๋ยวลูกค้าไปทำแล้วเดี๋ยวไปออกที่อื่นเราเป็นคนชั่วนิดๆ
เป่าเป่าแซกโซโฟนนะคะพี่เป้ดันออกมาแล้วนะคะ เอ่อวิโก้นะคะปีสิบเอ็ด
บอกเลยเคสเคสนี้อ่อนกว่าเคสทวีห้าศูนย์อีก
ใช่ค่ะอ่อนปอกแปลกเลยค่ะใช่ค่ะบ้านเช่า
บ้านเช่า บ้านเช่านะคะ อ่าไม่มีหน้าร้าน
ไม่มีร้าน
เดินบัญชีน้อย
ใช่ค่ะ
อายุน้อยด้วย
ใช่ค่ะ
คนค้ำก็อ่อน
อ่อนค่ะมีแต่ใบรับรองเงินเดือนแต่ว่าไม่มีอะไรเลย
แต่เราดันจบ
ใช่ค่ะ
ออกวีโก้บอกเลยว่าใครอยากมีรถนะคะฝันของคุณอยู่ที่เราคุณอยากได้รถคันไหนขอแค่ไม่เกินกำลังไม่ไม่ไม่เกินเอื้อมแบบที่ที่เราพูดกันตามหลักความเป็นจริงว่า เราว่าคุณไหวเราดันเต็มที่อยู่แล้วนะคะเดี๋ยว จะให้พี่เป้แชร์ประสบการณ์เลยว่าพี่เป้เจอเคสยากง่ายแค่ไหนยังไง อายุงานล่าสุดที่ดันผ่านคือกี่เดือนพี่เป้
สองเดือนค่ะสองเดือนออกซีวิกไปแล้วนะคะกับพี่เซลล์พี่ปูเป้นะคะอายุงานสองเดือนคนค้ำหนึ่งคนจบเลยค่ะเงินเดือน เก้าพัน บาท อ่ะ
เงินเดือน เก้าพัน มีค้ำไหมเจ๊
เงินเดือนเก้าเงินเดือนเก้าพันขอค้ำหนึ่งคนค่ะ อันนี้เงินเดือนเก้าพันมีค้ำหนึ่งคนอายุงานสองเดือนนะคะรับซีวิกปีสิบเอ็ดไปเลยค่ะ
เขามีตังดาวใช่ไหมเคสเนี่ย
มีดาวนิดหน่อยค่ะพี่มีดาวนิดนิดหน่อยเพราะว่าเอออายุงานน้องน้อยแต่ว่าสามารถดันจนรับรถได้เลยค่ะ
ปล่อยไปแล้วนะ
แล้วก็ลูกค้าให้ความร่วมมืออย่างดี
ไม่ขายฝันนะคะบอกเลยว่าที่เราไม่ขายฝันนะคะไม่มีแบบมาเถอะดันได้แล้วก็มาเรียกตลบหลังอะไรคือลูกค้ามาคุยกันเราแจ้งเงื่อนไขชัดเจนลูกค้าสามารถถ้าลูกค้าทำตามเงื่อนไขหรือว่า
ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ ใช่ค่ะ
ร่วมมือกันกับเราคุณได้รถแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมรถของที่ร้านเรานะคะ อาจจะแบบว่าคันนี้เป็นอัลติสเนาะ
ใช่ค่ะ
รถสวยกริปเลย
โตโยต้าอาติสนะคะนำเสนอมากเลยค่ะ
คันนี้
ใหม่กริบมาก
เจโซเฟียชอบมาก
ชอบมากวนเวียนอยู่กับอาติสมาละนานหลายวันแล้วค่ะ ยังไม่ประสบความสำเร็จสักทีเลยค่ะ
<laughs>
<laughs> พอเราจะไปถ่ายคลิปลงปุ๊บบอสโทรมาคุณแม่โทรมา เลยไม่ประสบความสำเร็จกลับมานั่งที่เดิมค่ะ
ไปเดี๋ยวพาไปชมรถกันนะคะคุณผู้ชม
ไปค่ะ